ฝากกดไลค์และคอมเมนต์ติชมพวกเรามาได้นะครับ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาเยอะๆ และหากคำไหนที่เราแปลผิดสามารถแจ้งมาได้ครับ เราจะได้นำไปปรับปรุงในตอนต่อๆไป
ถังเล่อแกว่งไปแกว่งมาและร่างกายของเขาก็รวมเข้ากับมังกรทองในทันทีทันใดนั้นเขากลายเป็นมังกรทองตัวใหญ่ที่มีความยาวมากกว่าร้อยเมตร มังกรทองเงยหน้าขึ้นและมีแสงสีทองที่ส่องประกายออกมารัศมีสีทองที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเกือบหมื่นหมื่นตะเมนแผ่ออกไปด้านนอกในขณะนี้มันได้ขับไล่ความร้อนโดยรอบออกไปจริงๆเห็นได้ชัดว่าหัวของมังกรทองตัวใหญ่สว่างขึ้นราวกับว่ามีบางอย่างพังทลายในทันที ในขณะนั้นจู่ๆร่างของมังกรทองตัวใหญ่ก็บิดเบี้ยวราวกับว่ามันได้รับความเจ็บปวดอย่างมาก มีแสงและเงาปรากฏขึ้นและทันใดนั้นสัตว์นักล่าสมบัติก็รีบวิ่งออกมาจากหน้าผากของหลานซวนอยู่เมื่อมองไปที่หน้าจอขนาดใหญ่ตรงหน้าเขา เสียงของเขาก็สั่นเทา ราชามังกรทอง เขาเขาคือ กำลังจะได้รับความแข็งแกร่งกลับคืนมาทั้งหมดหรือไม่ไม่ มันกำลังจะเกิดขึ้นมันจะเป็นการทำลายล้างอย่างมาก ราชามังกรทองหลานซวนอยู่มองสัตว์ร้ายล่าสมบัติด้วยความประหลาดใจสัตว์ร้ายล่าสมบัติเคยกล่าวไว้ว่านาน่าเปล่งประกายออร่าของราชามังกรเงิน ตามตำนานเทพมังกรแบ่งร่างออกเป็นราชามังกรทองและราชามังกรเงินไม่ใช่หรือเป็นไปได้ไหมที่อาจารย์นาน่าและลุงเล่อเป็นสองร่างที่เทพมังกรแบ่งร่างออกมา มังกรทองตัวใหญ่บิดตัวและกลิ้งอยู่ในอวกาศอย่างต่อเนื่อง ออร่าสายเลือดอันทรงพลังพุ่งออกมาอย่างบ้าคลั่งและเบ่งบานออกไปด้านนอก ขณะนี้อยู่ห่างจากพื้นผิวดาวฤกษ์ สามพัน เมตรแล้วหากดาวฤกษ์มีการระเบิดครั้งใหญ่ เปลวไฟบนพื้นผิวก็จะปกคลุมดาวฤกษ์นั้นด้วยแต่ดูเหมือนเขาไม่ได้รู้สึกเลย ในฐานะผู้มีอำนาจระดับเทพที่แท้จริงผู้อาวุโสอี้เหมิงเฟยและอยู่มู่เฉินรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ารัศมีของมังกรทองเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องบินทะลุผ่านไปด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์ ชั้นที่หนึ่งร้อยสิบแปดชั้นที่หนึ่งร้อยสิบเก้าสุดยอดระดับเทพที่แท้จริง รู้ไหมว่าหากคุณต้องการทะลวงไปสู่ระดับเทพที่แท้จริงต่อไปการสะสมที่จำเป็นนั้นแทบจะสิ้นหวังแล้วมีเพียงความโชคดีความเข้าใจอันดีควบคู่ไปกับความเชื่อที่แน่วแน่และการทำงานหนักเท่านั้นที่จะมีความเป็นไปได้ในความหวังอันริบหรี่เช่นนี้ พวกเขาไม่เคยเห็นชายที่แข็งแกร่งในระดับนี้ก้าวหน้าด้วยความเร็วขนาดนี้มาก่อน ราชทินนามพรหมยุทธ์มักจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตตั้งแต่ระดับ เก้าสิบเจ็ด ถึงระดับ เก้าสิบเก้า ไม่ต้องพูดถึงระดับเทพตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า นี่เป็นเรื่องที่ไม่สามารถจินตนาการได้ ยิ่งไปกว่านั้นออร่าของมังกรทองตัวใหญ่ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เสียงคำรามของมังกรที่เร่าร้อนรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของถังเล่อจะไม่ค่อยดีนักร่างของมังกรทองตัวใหญ่ขยายตัวและค่อยๆขยายจากหนึ่งร้อยเมตรเป็นสามร้อยเมตรห่างออกไปหลายร้อยเมตร แต่มีรอยแตกมากมายบนเกล็ดบนพื้นผิวและมีหมอกเลือดจางๆระเบิดออกมาแต่ตราบใดที่หมอกเลือดถูกพ่นออกมามัน ก็จะถูกแสงสีทองม้วนขึ้นมาและหายไปอย่างไร้ร่องรอย ท่านลุงเล่อหลานซวนอยู่กำหมัดแน่น เขาไม่รู้ว่าถังเล่อกำลังทำอะไรอยู่แต่เขารู้สึกว่าถังเล่อในเวลานี้เป็นเหมือนที่เขาความก้าวหน้าเมื่อเขาได้รับการเลื่อนระดับ แต่เขาไม่รู้ว่ามันอันตรายแค่ไหนยิ่งกว่าตอนที่เขาทะลุวงแหวนที่ห้าได้อย่างมาก ความผันผวนอันร้อนแรงของพลังออร่าของสายเลือดเลือดทำให้ความกระสับกระส่ายภายในของหลานซวนอยู่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆมังกรทองกลิ้งไปมาในอากาศมีบาดแผลตามร่างกายมากขึ้นเรื่อยๆมันเป็นบาดแผลจากภายในสู่ภายนอกราวกับว่าพลังในร่างกายของเขากำลังจะระเบิดออกจากร่างกายของเขา ในดวงตามังกรคู่ของเขาแสงก็ริบหรี่บางครั้งก็เป็นแสงสีทองและบางครั้งก็เต็มไปด้วยเลือด ดูเหมือนเขากำลังดิ้นรนกับบางสิ่งบางอย่างและปล่อยบางสิ่งบางอย่างออกมา ในขณะนี้ทันใดนั้นหลานซวนอยู่ก็รู้สึกร้อนในหน้าอกของเขาและมองลงไปโดยไม่รู้ตัวทันใดนั้นเขาก็เห็นว่าจี้เกล็ดมังกรเงินที่ห้อยอยู่รอบคอของเขานั้นจริงๆแล้วเปล่งรัศมีสีเงินจางๆมีปฏิกิริยาจี้ของอาจารย์นาน่ามีปฏิกิริยาแล้ว หลานซวนอยู่ตะโกนเสียงดังเสียงของเขาแหบเล็กน้อยเนื่องจากเขาตะโกนดังเกินไปแต่ในขณะนี้ความตื่นเต้นของเขาสามารถจินตนาการได้ อย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถบอกถังเล่อได้ ในขณะนี้แสงสีเงินส่องแสงและหอกมังกรเงินก็ลอยขึ้นมาลอยไปรอบๆตัวของหลานซวนอยู่ช่วงเวลาต่อมาแสงสีเงินก็แวบวับออกไปและหอกมังกรเงินก็หายไปจากอากาศ อาจารย์นาน่าคราวนี้ไปซิวซิวก็ตื่นเต้นเช่นกัน หอกมังกรเงินหายไปออกไปนั่นคืออาวุธของอาจารย์นาน่า หลังจากนั้นพวกเขาเห็นหอกมังกรเงินปรากฏนั้นอยู่ตรงหน้ามังกรทองตัวใหญ่ที่ถูกแปลงร่างโดยถังเล่อปลายหอกชี้ไปที่หน้าผากของมังกร ทอง มันปรากฏขึ้นมาจากอากาศเบาบางเช่นเดียวกับเข็มศักดิ์สิทธิ์ที่ปรากฏขึ้นในทันทีและมังกรสีทองตัวใหญ่ที่มีร่างกายที่บิดเบี้ยวอย่างรุนแรงก็แข็งตัวดวงตาที่เต็มไปด้วยเลือดค่อยๆชัดเจนและกลายเป็นดวงตาสีทองที่ชัดเจนอีกครั้ง มังกรยักษ์เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าและคำรามแสงสีทองก็พุ่งออกมาจากด้านในและด้านนอกในทันที ในขณะนั้นแสงสีทองพุ่งสูงขึ้นลำตัวของมันก็ยาวขึ้นเป็นพันเมตรแสงสีทองที่สุกใสส่องสว่างบนท้องฟ้าทำให้กองเรือที่เจ็ดที่อยู่ห่างไกลออกไปถูกบดบัง ทะลุทะลวงแล้วผู้อาวุโสอี้อุทานขึ้น ใช่ในขณะนี้ทั้งเขาเหมิงเฟยและอยู่มู่เฉินไม่สามารถรู้สึกถึงความแข็งแกร่งของออร่าของถังเล่อได้อีกต่อไป เพราะนับจากนี้เป็นต้นไปถังเล่อได้ทะลุทะลวงไปสู่อีกระดับหนึ่งที่พวกเขาไม่สามารถเข้าถึงได้ระดับหนึ่งระดับหนึ่งร้อยยี่สิบ บรรลุขั้นสุดยอดเทพ ครู่ต่อมาหอกสีเงินในอากาศก็หมุนไปรอบๆกลายเป็นแสงสีเงินและตกลงไปในแนวนอนทันทีมังกรทองยาวพันเมตรกระพือปีกขนาดใหญ่ไปด้านหลังโดยไม่ลังเลและไล่ตามแสงสีเงินทันที ฉากนี้ถูกแสดงอย่างสมบูรณ์ภายใต้การจ้องมองของเครื่องตรวจจับดวงดาวและกองเรือที่เจ็ดทั้งหมดชั่วครู่หนึ่งทหารทุกคนของกองเรือที่เจ็ดก็นิ่งเงียบ อยู่มู่เฉินอดไม่ได้ที่จะมองดูผู้อาวุโสอี้แล้วถามด้วยเสียงอันสั่นเทาเขาคือใคร ตอนที่ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ราชามังกรทองถังวูหลิน อี้จือเฉินหลับตาลงเขารู้ว่าในเวลานี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะซ่อนสิ่งใดอีกต่อไปเขาหายใจเข้ายาวๆแล้วพูดว่า เมื่อหมื่นปีก่อนโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ถูกทำลายโดยวิญญาจารย์ชั่วร้ายที่โจมตีด้วยกระสุนสังหารพระเจ้านั่นคือยุคมืดมนที่สุดนับตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ อีกทั้งในยุคนั้นเองที่ราชาปราชญ์แห่งห้วงลึกบุกเข้ามายังโลกและเกือบทำลายล้างสหพันธ์ขณะนั้นเขาคือผู้ที่เป็นผู้นำประวัติศาสตร์ของคนรุ่นนั้น ผู้นำของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ในรุ่นนั้นด้วยความช่วยเหลือของสำนักถังเขาได้สร้างเมืองสื่อไหลเคอร์ขึ้นมาใหม่จนเป็นดั่งในปัจจุบัน เขาเป็นผู้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตที่ใต้ทะเลสาบเทพสมุทรจนในท้ายที่สุดเขาอาศัยการดูดซับพลังงานจากมิติห้วงลึกเพื่อหล่อเลี้ยงต้นไม้นิรันดร์จนเติบโต เขาเป็นวีรบุรุษของสหพันธ์และเป็นหนึ่งในขุมกำลังที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เขาเป็นเจ้าสำนักถังและปรมาจารย์ศาลาเทพสมุทรในรุ่นนั้น เขาเป็นผู้ที่อยู่บนจุดสูงสุดของยุคนั้นแต่ในที่สุดเขาก็หายตัวไปพร้อมกับเจ้าหญิงมังกรเงินในตอนนั้นเขาคือราชามังกรทองถังวูหลิน ทุกคนที่อยู่ในที่นี้ต่างตกตะลึงกับคำพูดของอี้จือเฉินและจิตใจของพวกเขาก็ว่างเปล่า ราชามังกรทองชื่อนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ต่อสหพันธ์โต้หลัวและมนุษยชาติทั้งหมดและต่อประวัติศาสตร์ของวิญญาณจารย์ หากไม่มีเขามนุษยชาติอาจถูกทำลายไปแล้วด้วยซ้ำตามตำนานเล่าขานกันว่าเขาเป็นบุตรของผู้ก่อตั้งสำนักถังเป็นบุตรชายของเทพสมุทรถังซานเขาเป็นทายาทที่แท้จริงของราชาแห่งเทพเจ้า ในขณะนี้พลตรีจางเซไคและผู้พันอาวุโสไม่สามารถได้ยินเสียงของผู้อาวุโสอี้และเครื่องมือสื่อสารก็ไม่สามารถเชื่อมต่อกับยานแม่ได้พวกเขาทั้งหมดถูกบล็อกโดยอี้จือเฉินด้วยจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขา มีผู้เชี่ยวชาญระดับเทพเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้ยินเรื่องนี้เช่นเดียวกับหลานซวนหยูและไปซิวซิวเท่านั้นที่สามารถได้ยินมัน หลานซวนหยูตกอยู่ในความงุนงงทันใดนั้นเขาจำได้ว่าตอนที่เขาพบกับนาน่าครั้งแรกเขาอยู่ในห้างสรรพสินค้าที่นั่นเขาซื้อโมเดลของราชามังกรทองถังวูหลินและราชามังกรเงินกู่เย่นา ใช่เมื่อสักครู่นี้รูปลักษณ์ของท่านลุงเลอเมื่อเขาออกจากเครื่องตรวจจับดวงดาวก็เหมือนกับร่างนั้นทุกประการเพียงแต่ว่าชุดเกราะต่อสู้ของราชามังกรทองของจริงดูงดงามกว่าท้ายที่สุดมันเป็นชุดเกราะต่อสู้จริงๆท่านลุงเลอเป็นคนเมื่อหมื่นปีที่แล้วเขาอยู่มาได้อย่างไรจนถึงตอนนี้ไม่ใช่ว่ามนุษย์แม้จะได้รับความช่วยเหลือจากโรงเรียนแห่งชีวิตก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่พันกว่าปีเท่านั้นงั้นเหรอ เขาเขายังไม่ตายงั้นเหรอเสียงของอยู่มู่เฉินติดอ่าง อี้จือเฉินยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าใช่ในตอนแรกเราทุกคนได้เห็นการตายของเขาด้วยตาของเราเอง เมื่อเขาเป็นปรมาจารย์ศาลาเทพสมุทรข้ายังเป็นเพียงศิษย์ลานด้านนอกของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ธรรมดาธรรมดา ตอนนั้นข้าเห็นเขาครั้งแรกยังแทบไม่เชื่อสายตาแต่เมื่อสัมผัสได้ถึงลมหายใจของเขาแม้จะไม่ชัดเจนนัก แต่ข้าก็มั่นใจอย่างยิ่งว่าไม่ผิดคนแน่ๆเป็นเขาจริงๆในยุคนั้นมีเพียงไม่กี่คนที่ยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้และเคยเห็นตัวตนของเขาได้อย่างแท้จริงและข้าก็เป็นหนึ่งในนั้นอยู่มู่เฉินกลืนน้ำลายคำโต ทุกอย่างสามารถอธิบายได้และในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าทำไมอี้จือเฉินถึงแสดงท่าทีเคารพเมื่อเผชิญหน้ากับถังเล่อและจงใจเดินตามหลังเมื่อเดินกับเขา หากนี่คือราชามังกรทองในตำนานจริงๆแสดงว่าเขามีสถานะที่สูงมากในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ แล้วทันใดนั้นอยู่มู่เฉินก็กระโดดขึ้นจากเก้าอี้ อะไรที่สามารถทำให้เขาอารมณ์แปรปรวนได้แบบนี้แสดงให้เห็นว่ามีบางสิ่งที่สำคัญอยู่ในใจของเขา เสียงของเขาสั่นเล็กน้อยแล้วเขาก็พูดว่าอาจารย์นาน่าคือ อี้จือเฉินพยักหน้าเงียบๆและพูดด้วยสายตาที่ซับซ้อนราชาแห่งสัตว์วิญญาณร้ายที่แท้จริง ครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นผู้นำของสัตว์วิญญาณทั้งหมดเจ้านายของเทพอสูรตี้เถียนและก็เป็นคนรักของราชามังกรทองถังวูหลินเช่นกัน ในท้ายที่สุดเพราะพวกเขาอยู่คนละฝั่งระหว่างมนุษย์และสัตว์วิญญาณพวกเขาจึงต้องต่อสู้กันแม้ว่าจะรักกันเธอคือเจ้าหญิงมังกรเงินกู่เย่นา ความทรงจำของเขาหวนคืนสู่ความปั่นป่วนเมื่อหมื่นปีก่อนโดยไม่รู้ตัวในช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุดสำหรับมวลมนุษยชาติราชามังกรทองถังวูหลินและเจ้าหญิงมังกรเงินกู่เย่นาสองชื่อนี้ในสหพันธ์ถือเป็นความรุ่งโรจน์สูงสุดในยุคนั้น เขาจำเหตุการณ์การขอแต่งงานของพวกเขาได้และยังมีการดวลกันครั้งสุดท้ายได้อย่างชัดเจนข้าไม่รู้ว่ามีกี่คนที่ต้องเสียน้ำตาและเสียใจไปตลอดชีวิต พวกเขาพวกเขาทั้งคู่ยังมีชีวิตอยู่เป็นไปได้ยังไงเป็นไปได้ยังไงอยู่มู่เฉินหลงทางไปหมด อี้จือเฉินถอนหายใจเบาๆเมื่อถังวูหลินเปิดเผยร่างที่แท้จริงของเขาและด้วยหอกมังกรทองของเขา ตัวตนของเขาจะไม่สามารถปกปิดได้อีกต่อไปนักประวัติศาสตร์ของสหพันธ์จะเดาตัวตนของเขาได้อย่างแน่นอน ดังนั้นจึงไม่มีอะไรต้องซ่อนครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติและทำคุณประโยชน์ให้กับสหพันธ์อย่างยิ่งใหญ่ ตอนนี้เขากลับมาแล้ว หัวใจของอยู่มู่เฉินสับสนเล็กน้อยชั่วครู่หนึ่งเขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไร คนที่อารมณ์แปรปรวนมากกว่าเขาคือหลานซวนหยู เพราะเขารู้สิ่งที่อาจารย์นาน่าได้พูดก่อนที่เธอจะตกลงไปที่ดาวฤกษ์และจากสิ่งที่เขารู้จากอี้เหลาเขายังยิ่งสับสนมาก ไปซิวซิวพูดขึ้นใช่เขาเป็นคนคนนั้นจริงๆข้าจำได้ว่าเป็นเขาคนที่ล้างแค้นให้พ่อแม่ของข้า ข้าตามหาเขามาโดยตลอดแต่ข้าไม่เคยพบเขาเลยเป็นเขาน่าถูกต้องแล้วท่านลุงเลิกคือผู้มีพระคุณที่ยิ่งใหญ่ของครอบครัวของข้า เขาไปถึงพื้นผิวของดาวฤกษ์แล้วจู่ๆเสียงของพลตรีจางเซไคก็ดังขึ้น จากนั้นทุกคนก็ตระหนักว่าการช่วยเหลือยังดำเนินการอยู่ทุกสายตามองไปที่หน้าจอขนาดใหญ่ แน่นอนว่าถังเล่อหรือมังกรสีทองขนาดใหญ่ที่ถังวูหลินกลายร่างก็ทะลุเข้าไปในพื้นผิวของดาวฤกษ์โดยตรงทำให้เกิดฝนเพลิงอันน่าตกตะลึง ครู่ต่อมาร่างอันใหญ่โตของเขาก็โผล่ออกมาอีกครั้งและบินต่อไปตามหอกสีเงินที่อยู่ข้างหน้า เขากำลังจะไปไหน ยานแม่ ส่งคำสั่งให้ปิดอุปกรณ์สื่อสารทั้งหมดและปิดการบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดในกองเรือและออกคำสั่งให้ทุกคนเงียบเกี่ยวกับทุกสิ่งที่เราเห็นในวันนี้ กองทัพทั้งหมดจะต้องเก็บเป็นความลับอย่างเคร่งครัดหากมีการรั่วไหลจะมีการลงโทษขั้นรุนแรง พลเรือเอกไปหลิงออกคำสั่งโดยไม่ลังเล เมื่อมังกรทองตัวใหญ่ปรากฏตัวขึ้นและบินผ่านไปท่ามกลางดวงดาวเขาก็ตระหนักว่าอาจมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น การที่ผู้อาวุโสอี้แสดงความเคารพนับถือนั้นก็เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากอยู่แล้วเขาเป็นคนสำคัญของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และสำนักถังขึ้นอยู่กับว่าสหพันธ์จะตัดสินอย่างไร ตอนนี้เวลาสิ้นสุดภารกิจไม่สำคัญอีกต่อไปเขาเพิ่งทะลุทะลวงผ่านระดับเทพระดับสูงสุดความเป็นจริงก็คือเป็นไปได้มากว่าเขาจะเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่คนแรกในประวัติศาสตร์ของสหพันธ์โต้หลัว มหาอำนาจระดับเทพขั้นสุดยอดทำอะไรได้บ้าง เช่นที่ผู้นำของดาวม้ามังกรเคยทำอะไรมาก่อนว่ากันว่ามหาอำนาจระดับเทพขั้นสุดยอดสามารถทำลายดาวเคราะห์ได้ด้วยพลังของเขาเอง นี่เป็นกำลังทางยุทธศาสตร์ที่เทียบได้กับยานแม่อย่างแน่นอน ภายในเครื่องตรวจจับดวงดาวหลานซวนอยู่รู้สึกกังวลอย่างมากแม้ว่าความแข็งแกร่งทางจิตใจของเขาจะถูกดึงออกมามากเกินไปก่อนหน้านี้ แต่ในขณะนี้เขาก็ลืมแม้กระทั่งความรู้สึกอ่อนแอเมื่อสายตาของเขาจับจ้องไปที่หน้าจอขนาดใหญ่ก็ไม่จำเป็นต้องให้ใครบอกเขาว่าพลตรีจางเซไค ได้ล็อกภาพไปที่ภาพของถังวูหลินซึ่งแปลงร่างเป็นราชามังกรทองแล้ว ถังวูหลินบินอย่างรวดเร็วไปทั่วพื้นผิวดาวฤกษ์ภายใต้การนำทางของหอกมังกรเงินแรงโน้มถ่วงอันทรงพลังและความร้อนอันน่าสะพรึงกลัวดูเหมือนจะไม่มีผลกับเขาเลย นี่คือความแข็งแกร่งของสุดยอดเทพระดับหนึ่งร้อยยี่สิบแม้แต่ดวงดาวก็ไม่สามารถกลืนกินเขาได้ เครื่องตรวจจับดวงดาวยังคงอยู่ที่ระดับความสูง ห้าพัน เมตรตามการเคลื่อนไหวของถังวูหลินยานแม่ได้ขับเคลื่อนเครื่องตรวจจับดวงดาวให้เคลื่อนที่ต่อไปโดยรักษาระยะห่างจากเขา เหตุการณ์ในเวลานี้เรียกได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์อย่างแน่นอนมีมังกรทองขนาดมหึมากำลังบินผ่านเปลวเพลิงที่ลุกโชนบนพื้นผิวของดาวฤกษ์ร่างของมังกรทองก็ลุกโชนด้วยเปลวไฟช่างเป็นภาพที่น่าทึ่งจริงๆ
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า